บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพลับดับร่วงไป บุญส่งให้ถึงสุขาวดี บุญคือทุนหนุนชีวิต หนุนให้ยามอยู่ก็มีคนรัก ยามจากมีคนอาลัย ยามอยู่มีผู้อุปัฏฐาก ยามพลัดพรากมีผู้อุปถัมภ์ ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกาย ยามตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณ ขอสวัสดี ท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ท่านนั้นได้เปิดมาในช่อง YouTube ของกระผมนี้ ที่ชื่อว่า YouTube นายพินิจ พินิจบรรจง วันนี้กระผมจะขอนำสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มันดีอย่างไร ทำไมใช้สวดกันแต่ในงานศพ งานอื่นสวดไม่ได้หรือ เราต้องใช้สวดเฉพาะงานศพอย่างเดียว ท่านพระมหาประนอม ธรรมาลังกาโร วัดจักแดง ผมได้ฟังท่านมา ท่านบอกว่าในประเทศพม่านั้น พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ จะสวดกันในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่เป็นงานมงคล แต่ในประเทศไทยนี้กลับตาลปัตร นั่นก็คือเอาพระธรรมสังคายนานี้มาสวดในงานศพ เวลามีผู้วายชนม์คนใดคนหนึ่ง ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว กุลบุตร กุลธิดา เขยสะใภ้ สามีหรือภรรยานั้น ต่างก็กุลีกุจอจัดงานบำเพ็ญบุญกุศลศพ แต่ในวัดต่างๆ นั้นก็จะเขียนคำว่างานฌาปนกิจศพ คำว่าฌาปนกิจศพนั้น แปลว่าการเผา แต่การบำเพ็ญบุญกุศลนี้ แปลถอดความว่าก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้กับผู้วายชนม์คนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ กุสลา แปลถอดความว่ากุศล ธัมมาก็คือธรรมหรือพระธรรม ธรรมที่เป็นธรรมชาติ กุศลธัมมา แปลถอดความเป็นไทย สั้นๆ ง่ายๆ ว่าธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุข แล้วทำสิ่งใดที่ให้ผลเป็นความสุขบ้าง เราตื่นเช้ามา ก็คิดแล้วว่าวันนี้เราจะหุงข้าว ตักบาตรพระสงฆ์ผู้บิณฑบาตหน้าบ้านเรา เราจะนำอาหารอะไรไปใส่บาตรดีหนอ วันนี้ นี่คือเราเรียกกันว่าธรรมที่เกิดจากจิต นั่นก็คือกุศลจิตตัง จิตที่เป็นกุศลก็ให้ผลเป็นความสุขเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่ากุศล กุศลาที่เราเคยได้ยินมาในโอวาทปาติโมกข์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสกับพระภิกษุ 1,250 รูปว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทัปปนัง เอตังพุทธานังสาสนัง สัพพปาปัสสะอกรณังก็แปลถอดความว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง ก็คือเว้นงดละบาปนั่นเอง กุศลสูปสัมปทากุศลหรือเราจะเรียกกันว่า <coughs> ในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เรียกกันว่ากุศลา แต่ในที่นี้พระพุทธองค์ตรัสคำว่ากุศลสูปสัมปทา แปลถอดความว่าจงทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นความหมายของกุศลาและกุศลนี้ก็แปลถอดความง่ายๆสั้นๆว่าคือกุศลนั่นเอง เรามางานศพเพื่อที่จะบำเพ็ญบุญกุศลให้กับผู้วายชนคนที่จากไป พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ในบทติโรติกันทสูตรว่า อะทาสิเม อกาสิเม ญาติมิตตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกตมนุสสรัง แปลถอดความว่า อะทาสิเม ผู้นี้ทำสิ่งนี้ให้แก่เรา อากาสิเม ผู้นี้ทำกิจนี้ของเราให้แก่เรา ญาติมิตตา ผู้นี้เป็นมิตร ผู้นี้เป็นญาติของเรา สขาจเม ผู้นี้เป็นสหายหรือเป็นเพื่อนของเรา เพราะฉะนั้นเรามาหวนรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้วายชนคนที่จากไป เราจึงมาร่วมกันในงานบำเพ็ญบุญกุศลศพนี้ เพื่อที่จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับผู้วายชนคนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เปตานังนั้นแปลว่าผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ทักขินังทัชชาก็คือทักษิณานุปทานที่เราได้ทำบำเพ็ญกุศลให้กับพระสงฆ์ในทุกๆค่ำคืนนี้แหละ ที่จะเป็นกุศลผลบุญไปให้กับบุคคลที่จากไป นะหิรุณังวาโสโกวา ยาวัญญาปริเทวนานาตัง พระพุทธองค์ท่านตรัสต่อไปว่า การร้องไห้ก็ดี การโศกเศร้าก็ดี หรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี บุคคลนั้นหรือญาตินั้นไม่ควรกระทำทีเดียว เอวังติฏฐันติ ญาตโย ก็คือญาติของเรานั้นย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อะยัญจะโข ทักขิณาทินนา แปลถอดความว่า ก็ทักษิณานุปทานนี้แล อันท่านให้แล้ว สังคัมหิ สุปติฏฐิตา ประดิษฐานไว้ในสงฆ์ดีแล้ว นี่คือความหมายที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ในบทติโรกุตตกันทสูตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราผู้ที่อยู่เบื้องหลังยังอยู่ในโลกนี้ ยังพอที่จะดำรงชีวิตที่จะสั่งสมบุญกุศลนี้ เป็นตัวของเราเอง และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วยังได้อยู่ แต่ถ้าญาติของเรานั้นที่ล่วงลับไป พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ในบทติโรกุตตกันทสูตรอีกตอนหนึ่งว่า นะหิตัตถะกสิอัตถะ โครักเขตถะนวิชติ วนิชชาตาทิสีนัตถะ หิรัญเยนะกะยากะยัง ในโลกเบื้องหน้า นั้นไม่มีการทำเกษตรกรรม โครักขกรรม ก็คือการเลี้ยงสัตว์ พวกโคกระบือเอาไว้ค้าขายวณิชชา ก็คือการทำมาค้าขาย หิรัญยกรรม ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตรา ในโลกเบื้องหน้านั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ในบทติโรกุตตกันทสูตร เราท่านทั้งหลายนั้น ก็ต้องทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอย่างเดียว ถึงจะให้ผู้วายชนม์คนที่จากไปก็คือญาติของเรานั้น ย่อมดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยกุศลผลบุญ แต่ถ้าญาติของเรานั้นบำเพ็ญบุญกุศลไว้ดีแล้ว สยังกตานิ ปุญญานิ ตังมิตังสัมปรายิกัง ก็คือกุศลผลบุญที่ผู้วายชนม์นั้นได้กระทำไว้ดีแล้ว และญาติทั้งหลายที่กำลังร่วมกันกระทำในวันนี้ ก็จะเป็นบุญหนุนนำชีวิต ให้กับผู้วายชนม์คนที่จากไปนั้นอยู่ในโลกเบื้องหน้าอย่างมีความสุข พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ในบทกาเรสุตตคาถาว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐาโหนติ ปาณินันติ ท่านทั้งหลายพึงทำบุญไว้เถิด เพราะบุญเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในโลกเบื้องหน้า เราทำบุญวันนี้ แต่เราจะได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นในชาตินี้ก็ได้ และในชาติหน้าหรือโลกเบื้องหน้านั้นก็ได้ สุดแท้แต่ว่าบุญนั้นจะส่งผลให้เร็วมากน้อยเพียงไร เพราะมนุษย์เกิดมานี้ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นผู้อาศัย เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบายก็ดี อย่างทุกข์ก็ดี จงจำคำนี้ไว้ว่า อนิจจา วต สังขารา ร่างกายนี้ไม่เที่ยงหนอ อุปัชชิตวา เมื่อเกิดขึ้นแล้ว นิรุชฌันติ ย่อมดับไป เตสัง วูปัสสโม สุโข การเข้าไประงับสังขารนี้เป็นสุขแท้หนอ นั่นก็คือเราจะไม่มาอาศัยร่างนี้อีกสืบต่อไป เราพิจารณาร่างนี้ว่าเราอาศัยร่างนี้อยู่ ร่างนี้มิใช่ของเรา เราควรเร่งใช้ร่างนี้ทำกุศลผลบุญให้ได้มากที่สุดในโลกนี้ ถ้าร่างนี้อยู่ไม่ไหวแล้ว จิตของท่านก็ต้องทิ้งร่างนี้ไป เมื่อจิตของท่านทิ้งร่างนี้ไปแล้วไปอยู่ ณ แห่งหนตำบลใดเล่า ใครจะตามไป มีอยู่สองคน เมื่อยามชีวามอดม้วยต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญรักษา บาปชดใช้ไปตามกรรม ก็คือมีนายสองคนนี้คือนายบุญและนายบาป นายบุญนั้นจะพาไปยังดินแดนสุขาวดี ให้ท่านไปอยู่สุขเย็นใจในโลกเบื้องหน้า อย่างทิพย์วิมานสวรรค์นั่นเอง แต่บาปนั้นท่านก็ต้องไปรับกรรม สุดแท้แต่ว่ากุศลที่ท่านสร้างไว้จะหนักไปทางด้านไหน เหมือนไม้คานที่เราใส่หาบไว้ ด้านหน้าเราหาบบุญ ด้านหลังเราหาบบาป แต่ถ้าด้านหน้าเราหาบบาป ด้านหลังเราหาบบุญ ปรากฏว่าบุคคลนั้นหาบบาปไปมาก ก็ต้องไปใช้บาปก่อน คนไหนหาบบุญไปมาก ก็ได้บุญไปใช้ก่อน เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เราเป็นมนุษย์เราสมควรสั่งสมบุญไว้ ทานคือการให้ ศีลคือการรักษา ภาวนาคือการที่เรานั้นจะได้หลุดพ้นห้วงแห่งกรรม เราจะได้ไม่ต้องมาอาศัยร่างนี้อีกสืบต่อไป ก็ขอให้เราทุกท่านทุกคนนั้น จงเร่งบำเพ็ญบุญกุศลให้กับตัวเองเถิด บุญเปรียบเสมือนเงาติดตามตัว ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ฉายาวะ อุปปายินี บุญนี้เปรียบเสมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปในทุกสถาน ทุกหน ทุกแห่ง อย่างที่ผมได้ขึ้นเป็นบทคำกลอนไว้ กุสลา ธัมมา เป็นกุศลนะครับ งานศพเป็นงานกุศล สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอสวัสดีทุกท่านทุกคน เจริญพร